สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสมุนไพรน่ารู้ อันดับแรกนะคะ เราก็จะพูดถึงโรคหอบหืดกันนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจที่สำคัญ โดยมีอาการต่างๆ เช่น หายใจมีเสียงหวีด หายใจไม่ออก แน่นหน้าอกและไอนะคะ ซึ่งเกิดจากการตอบสนองมากเกินไปของทางเดินหายใจค่ะ การอักเสบในปอดที่เกิดจากอนุภาคละเอียด PM ที่ประกอบด้วยอนุภาคของแข็งและของเหลว เช่น ผงฝุ่นเขม่าดำ โลหะ ไนเตรต ซัลเฟต โพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน และอนุภาคไอเสียรถยนต์นะคะ มีรายงานว่าทำให้โรคทางเดินหายใจรุนแรงขึ้น เช่น โรคจมูกอักเสบ หลอดลมอักเสบ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ซึ่งมลพิษทางอากาศนะคะทำให้ความเสียหายของเซลล์เยื่อบุในปอดรุนแรงขึ้น นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของเยื่อบุทางเดินหายใจ การเกิดพังผืด การเปลี่ยนแปลงเป็นเนื้อร้าย และการทำลายปอดค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับ Peppermint กัน มีใครรู้จักไหมเอ่ย
ใช่สะระแหน่ไหมคะ
ใช่จ้ะมาทำความรู้จักกันดีกว่า Peppermint นะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่าสะระแหน่นะคะ มีชื่อพ้องนะคะคือ Mentha piperita นะคะ ชื่อพฤกษศาสตร์คือ Mentha piperita L นะคะ ซึ่งอยู่ในวง Lamiaceae ค่ะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของ Peppermint นะคะ เป็นไม้ล้มลุกค่ะ ลำต้นมีสีม่วงเข้มสูงประมาณ 45-90 เซนติเมตร ลักษณะใบนะคะ คล้ายรูปหอกปลายใบค่อนข้างมน ขอบใบเป็นรอยหยักเล็กน้อย บริเวณฐานใบหลังนะคะ มีสีม่วงแดง ยาวประมาณ 1-2 นิ้ว ที่ผิวใบนะคะ จะพบต่อมขนาดเล็กจำนวนมาก โดยภายในนะคะจะมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งในน้ำมันหอมระเหยนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบที่สำคัญคือเมนทอลค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่ใช้รักษาโรค เราจะใช้เป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ ก็คือ Peppermint Oil นะคะ หรือว่า Mentha Essential Oil นะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นสารให้กลิ่นทางเภสัชค่ะ แล้วก็ใช้เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดช่องปากค่ะ นอกจากนี้ยังใช้ในการประกอบอาหาร ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร และมีฤทธิ์กระตุ้นช่วยให้หายใจสะดวกขึ้นค่ะ
ส่วนองค์ประกอบทางเคมีนะคะ เลโวเมนทอล หรือ 1R 2S 5R เมนทอล พบในน้ำมัน Peppermint มีสูตรโมเลกุลคือ C10H20O การศึกษาทางเภสัชวิทยา การสูบดม Mentha Essential Oil สามารถยับยั้งการเปลี่ยนแปลงของเยื่อบุผิว และการอักเสบในโรคหอบหืด ผ่านการควบคุม Interleukin 6 Janus kinase Signal Transducer and Activator of Transcription 3 ละอองน้ำมัน Peppermint ด้วยเครื่องพ่นฝอยละออง จึงช่วยแก้ไขความเสียหายของเยื่อบุระบบทางเดินหายใจต่อ PM ได้อย่างชัดเจน การค้นพบนี้ให้คุณสมบัติที่เป็นไปได้ของ Mentha Essential Oil สำหรับระบบทางเดินหายใจในการตอบสนองต่อการสัมผัสมลพิษทางอากาศ น้ำมัน Peppermint จะช่วยบรรเทาอาการหอบหืด โดยการยับยั้งวิถีทาง Interleukin 6 Janus kinase 2 Signal Transducer and Activator of Transcription 3 ต่อไปจะเป็นการศึกษาทางคลินิกและการศึกษาความเป็นพิษนะคะ การศึกษาทางคลินิก น้ำมันหอมระเหยของเมนทาซึ่งถือเป็นน้ำมัน Peppermint ช่วยบรรเทาอาการหอบหืดในหลอดลมที่เกิดจากฮิสตามีนและโอวัลบูมินได้ ผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพแข็งแรงพ่นเมนทาเป็นเวลา 5 นาที หลังจากการทดสอบการวิ่ง 1,500 เมตร พบว่าการทำงานของปอดและประสิทธิภาพการออกกำลังกายดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มีหลักฐานเกี่ยวกับการใช้น้ำมันหอมระเหยต่อมลพิษทางอากาศในเมือง เพื่อลดความเสี่ยงต่อโรคระบบทางเดินหายใจมากขึ้นค่ะ การศึกษาความเป็นพิษ สารประกอบที่ทำให้เกิดพิษได้แก่ เมนท พิวโกน เมนโทน และเมนโทฟูแรน นอกจากนี้ควรสังเกตวิธีการสกัด เพราะอาจส่งผลต่อความเข้มข้นของน้ำมันหอมระเหย เช่นการกลั่นด้วยพลังงานน้ำ ผลิตภัณฑ์ ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ จะสกัดน้ำมันหอมระเหย Peppermint โดยดำเนินการด้วยวิธี Hydrodistillation โดย Mentha piperita 100 กรัมถูกวางไว้ในขวดก้นกลมขนาด 1 ลิตร ทำการกลั่นด้วยไอน้ำเป็นเวลา 6 ชั่วโมงที่ 100 องศาเซลเซียส และน้ำมันหอมระเหยที่ได้รับคือ 1.6 มิลลิลิตรค่ะ สรุปผล สะระแหน่ Peppermint มีองค์ประกอบที่สำคัญคือเมนทอล มีฤทธิ์เป็นสารฆ่าเชื้อโรค ส่วนที่ใช้รักษาโรคคือน้ำมันหอมระเหย ใช้เป็นสารให้กลิ่นทางเภสัช และใช้เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดช่องปาก และมีฤทธิ์กระตุ้นให้หายใจสะดวกขึ้น